ได้หมดถ้าสดชื่นยังไม่สี่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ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 
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพนักงานหล่อ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเอ่อวันนี้เป็นไงบ้างทำงาน POPMART ที่ที่ที่เป็นนั่น
ครับก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับ POPMART ซึ่งวันนี้เขาก็นะครับผมแต่ว่ามีมีเป็นแบบ
สาขาอีกสาขาหนึ่ง
มีสาขาอีกสาขาหนึ่ง
ใช่ครับชั้นสอง
แสดงว่ามันก็ใหญ่กว่าที่เดิม
ใหญ่กว่าเดิมเพราะตรงนี้เขาจัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น pop up store แล้วก็ใครที่แบบเฮ้ยยังอยากซื้อแบบพวกของเล่นอะไรแบบนี้ก็มีชั้นบนอีกครับ
แต่ว่าความพิเศษของ Wacky WackyMart เนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าตัว limited อยู่
ใช่ครับผม
เออแม่แต่งพนักงานหล่อมาแล้วอ่ะ เขินไหมฮะเวลาเขาบอกพนักงานหล่อเนี่ย
เอ่อเอาจริงผมชอบเป็นพ่อค้าครับ
ไอ้นี่เขามี skill มีเรามี skill การขายของเหรอ
อะไรนะ
เรามี skill การขายของด้วยเหรอ
skill การขายของไม่มีครับ มีแต่ skill ด้านอื่นๆแทนแต่ไม่ใช่ขายของ
ทำไม
แต่อยากฝึกอยู่เหมือนกัน
ทำไมอยากเป็นพ่อค้า
อะไรนะครับ
ถึงบอกว่าอยากเป็นพ่อค้าใช่ไหมเมื่อกี้
อยากเจอคน
เอาเยอะๆ
ไม่นะเมื่อกี้
ไม่เออว่าไม่ได้ แล้วจริงเป็นไงบ้าง
ครับ
skill การเป็นพ่อค้าของเราเป็นไง
เอ่อถ้าให้พูดคุยพอได้ครับ พูดคุยก็คือถ้าพูดกับลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ครับ ได้ครับ
กับการที่ได้มาทำทดลองการเป็นพ่อค้าวันนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ถ้าเราจะต้องมาพูดแบบแอบแอบเขินอยู่นิดนึงถ้าต้องพูดเยอะๆครับผมใช่แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาของ POPMART ด้วยครับก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่พวกเราสองคนได้มางานของ POPMART ด้วยซึ่งของผมอ่ะคือก็ซื้อพวก POPMART อยู่แล้วแหละก็ซื้ออุดหนุนเขาอยู่เรื่อยๆครับ ใช่
งั้นฝากหน่อยครับฝากนะครับ
ครับผมก็ขอฝากเอ่อ WackyMart Pop-up Store ที่นี่ด้วยนะครับ ที่ CENTRAL PARK ใครที่กำลังหาของเล่นหรือว่าเอาเป็นเป็นของฝากก็สามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะเปิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น Pop-up Store แล้วก็จะมีสาขาที่สาขาข้างบนอีกใช่ไหมครับ ชั้นที่สองยังไงก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับใครที่กำลังแบบเขาเรียกว่าหาของขวัญให้กั่บคนที่คุณรัก
ใช
ลูกพ่อแม่พี่น้องแฟนภรรยาใครก็ตามครับ
อืม อืม
เรียกว่าเอาจริงๆเรียกว่า POPMART ตอนนี้ถือว่าเป็นแบบของที่เอาไว้ให้เอาไว้ให้คนที่เรารักแล้วก็เขาสามารถมีความสุขได้
ใช่ครับผม
คุณหมอสะสมด้วยมั้ย
อะไรนะครับ
สะสมด้วยมั้ย
ผมสะสมเพราะว่าน้องสาวผมชอบแล้วก็เพื่อนหลายๆคนผมก็ชอบ
อาร์ตทอยเนี่ย มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับคุณหมอ
ตัวที่ผมชอบแต่ก่อนผมก็ชอบลาบูบูนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นมอลลี่
มีเยอะอย่างอธิบายเต็มห้อง
ก็พอสมควรครับพอสมควร
พี่ดีแหละพี่ดีแหละพี่ดีเราขาย
อ๋อ
art toy ด้วยป่ะ
เยอะครับเยอะเยอะเลยเพราะว่าคุณแม่ก็เล่นด้วยครับเล่นแบบพวกตัวมอลลี่พวกลาบูบูแล้วก็พวกคลายเบบี้อะไรแบบนี้ก็จะ
จริงๆเราชอบ
ค่อนข้างเยอะ
เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษมากสำหรับตัวเอง
ถ้าโดยส่วนตัวแต่ก่อนอะชอบลาบูบูก็จะเก็บคือแฟนคลับให้มาก็แบบเก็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 บแล้วหลังๆเนี่ยซื้อเป็นตัวแบบพวกมอลลี่ที่เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว พันเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เก็บไว้ที่บ้านครับเพราะว่าคุณแม่ก็ คลั่งพอสมควรคลั่งพอสมควร
มีมีได้ตัว secret กันบ้างไหม
อะไรนะครับ
ตัว secret จะมีได้กันบ้างไหม
เคยได้อยู่รอบหนึ่ง
เอาเอางี้เอาจากใจนะตัว secret ในใจผมมีแค่ตัวเดียว
เอาฮะเออเอาตัวไหนเออ
อ่า
อาโวเชีย
อ๋อ
เออ
ตัว secret สำหรับผมมีแค่มีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่ว่าตัวที่เป็นแบบในใจเนี่ยมีหลายตัว
เออ เออ
มีหลายตัวเพราะมาก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับผม
แต่ว่าตัว secret ขอขอยกให้ลูกผม
อ๋อเดี๋ยวลูกจะออกงานแล้วนี่ไม่กี่วันเนี้ย
ใช่ครับ
อ้าวผมคุณคุณรู้ตารางงานลูกผมด้วยเหรอ
รู้สิเออ
ผมยังไม่รู้เลยครับ
เออ เออใช่คุณคุณคุณสอนลูกยังไงเรื่องการสัมภาษณ์เนี่ย
ลูกผมต้องสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ train ลูกยัง
รอสัมภาษณ์พร้อมลูกเหรอ
ไม่
อ๋อ
เขาเขาสัมภาษณ์พร้อมกันกับคุณกัสซัง
อ๋อ
train ลูกยังจะต้องสัมภาษณ์สื่อครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ ผมว่าเขาเขาเอาตัวรอดได้เขาเอาตัวรอดได้
บอก
ในหัวในหัวมีคำว่าอะไรอยู่บ้างเป็นสองพยางค์อ่ะแต่ไม่อยากพูดออกมา
จริงๆลูกเรากับลูกเราเป็นไงบ้างถ้าสไตล์ลูกเราเป็นไงบ้างเวลาออกงานเราเป็นห่วงไหม
ผมผมไม่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาผมเป็นห่วงคนรอบตัวเขามากกว่า
ยังไงลูกเรามันทำให้คนรอบตัวมีความสุขยังไง
มีความสุขและความทุกข์ไปพร้อมๆกัน
ยังไงยังไงอธิบายมาความสุขคืออะไร
ผมว่าผมว่าทุกอย่างมันออกมาทางภาพแล้วไม่จำเป็นต้องอธิบายเลยภาพหนึ่งภาพหนึ่งคลิปแทนล้านความหมายครับ
บอยอะนะ
อะไรนะครับ โอ้หลายอย่างแล้วแต่บีบอยก็มีเยอะพี่ เยอะจริง
ลูกเราไม่ธรรมดา
เลยนะครับ
คิดว่าลูกได้ใคร
เออใช่ขนาดลูกได้ไง
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตีว่าไงดีว่าไงตีว่าลูกได้ไงรับมากมากไปมากดีกว่า
โอ้ก็คลาคลากันไปครับได้ ครึ่งหนึ่งจากผมครึ่งหนึ่งจากเฮียแล้วกันครับใช่ก็มีความดื้อความซนแต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
อ่านี่เลย
ใช่ครับผมยังควบคุมได้ ใช่ครับ
จริงๆเรียนเขายากไหมลูกเรา
ไม่ยาก
ไม่ยากผมไม่ได้เทรนอะไรเลย
ไม่ยากผมไม่ได้ train ไม่ยากผมไม่ได้ train ใช่ครับผม
วันซีรีส์กันบ้างครับเป็นไงบ้างใกล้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 
ครับผม
อี พี หกแล้วเนอะ
อี พี หกแล้วครับผมอาทิตย์นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดละ
เออเดินทางมาเกินเกิน
อี พีที่เจ็ด เกินครึ่งทางแล้วครับผม
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็ดีดีครับผมก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คือแฟนๆเขาก็คอยเอาใจลุ้นทุกๆ อี พี เพราะว่าน้องอินทุคือเขาเขาก็ร้องไห้เกือบทุก อี พี เขาก็เลยเออเป็นกำลังใจช่วยใช่ครับผมแล้วก็ ผมว่า เฮียจิมอะทับบาสในเรื่องนี้คือมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์มาก
หมอฟ้านี่ตกคนได้เยอะมากใช่ไหม
ๆผมว่าตกตกคนได้เยอะมาก
ตกในทางไหนครับพี่
ทางที่ดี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 
ไม่หมอหมอฟ้ามีเสน่ห์ไง
เออ
มีเสน่ห์ตอนเมา
เออ
เอาละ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 พูด
พูดเองนะพูดเองนะ
อ่าถามถามเรื่องฉากเมาเลย
เองนะพูดเองนะพูดเองนะ
ใช่
ถามเรื่องฉากเมาเลย
เออยังไงคะ
เอออาจจะเติมซีรีส์นิดนึงเป็น
ฉากเมา
ครับ
ไงบ้าง กับการการเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วสำหรับเรา
การเดินทางคือ เอาเรียกว่าตอนนี้เส้นเส้นรักเส้นรักของของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิ่มฟูเลยทีเดียวนะผมเรียกว่าเอาเอาตรงก็คือเรียกว่าหมอน้ำฟ้าก็คือจีบเป็นธุรกิจแล้วแหละ อ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพลาด
อ่า
เออเขาหมอฟ้าไม่เคยพลาดเหมือนกัน ครับถ้าเขาจะเล็งใครเนี่ยก็ล็อกเป้าแน่นอนโดน เต็มโดนเต็มเต็ม
อ่านั้นบอกเหมือนคุณข้างๆมีอะไรในใจ
ครับผม อะไรนะ
เขาบอกว่าล็อกเป้าแล้ว
ไม่มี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 ครับไม่มีครับ
หลบเก่งแค่ไหนก็โดนเต็ม
เออ
นี่คือนี่คือดับฟ้า
น้องพีการันตีไหมว่าเขาแพรวพราวขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว
ก็ตอนตอนเล่นอยู่ในซีก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างใช้ได้เลยใช่ครับผม
ล่าสุด ล่าสุด น้องซีนไหม
หืม
มันมีช็อตที่เหมือนคุณเอาไว้ใช่ไหมของหมอ
อ๋อพี่อยากพูดถึงช็อตไหนแล้วครับผม
พี่พูดถึงช็อตที่กินโออิชิ
อ๋อ
อ๋อ
ครับก็ คือ คือไม่ได้ improvise บท
อ่า
แต่ว่า ด้วยความที่บทมันเป็นแบบนั้นด้วยแล้ว action เราก็เลยต้องต้องเขาเรียกว่าคือ คือมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วอ่ะหมายถึงว่าก่อนที่มันจะขึ้นไป เขาเรียกว่าคร่อมเนาะขึ้นไปคร่อมอินทุก่อนที่ดาวฟ้าจะไปคร่อมอินทุอ่ะมันคือก็เล่นไปขนาดนั้นแล้วอ่ะไม่หลบด้วยแล้วเขาก็สู้มือเราเนี่ยแล้วบทบทต่อไปมันก็ต้องพูดว่าเอ้ยพี่เป็นหมอวิกฤตนะต้องใช้ยาแรงนิดนึง แล้วมันก็อ่ะมันก็ แล้วยาแรงมันต้องยังไงอ่ะถ้าถ้าเราพูดแบบนั้นแล้วถ้า action มันแบบ action มันเก้ๆกังๆมันไปไม่ถึงตรงนั้น มันก็มันก็ไม่ใช่ยาแรงพี่
เราเราต้องเอาให้ถึง
เราก็เออเราก็ต้องใส่ใส่ยาแรงให้นิดนึงใช่แล้ว
ต้องเสีย
รับยาเป็นไงครับ
ยามันแรงไปครับผม <laughs> ยามันแรงไปแต่ว่าเราเราก็สู้คือตัวอินทูมันสู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้วยังไงเจอแบบนี้เขาเขาแบบชอบ ใส่เลย ใช่ครับผม
เอาติเอาติ
อีกเรื่องเลยเมื่อกี้ที่หมอบอก
พูดอาการเอาติ
ออฟนี่เป็นยังไงบ้างคะน้องจี
โดนจี้ยับเลย
ผู้เห็นเหตุการณ์
เกิดการเกิดได้ครับพี่หมอ
โอเค
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่เอาจริงก็เป็นงานสังสรรค์ของบริษัทครับทุกคนก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น
อืม
รักกันมากขึ้นใช่แล้วครับ
อืม
แล้วก็
เท่านี้ครับแต่ว่า
แล้วหลุดนิดนึง
มันแค่บังเอิญว่าเป็นวันเกิดผมพอดีแค่นั้น
ใช่วันเกิดเขาพอดี
เขาอาจจะจำอะไรไม่ได้
เฮ้ยผมจำอะไรได้หมดพี่ผมไม่ได้อัด
เออ ไม่จริงเหรอ
จริงอะ
เอาเอาหมอหมอจำได้หมดเลยเหรอว่าทำอะไรไปบ้าง
อาหมอทำอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
หมอทำอะไรบ้าง
เฮ้ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็เห็นกันหมดแล้ว
เออ
ครับ
คือเป็นยังไง
อะไรนะครับ
จังหวะที่เขากระโดดขึ้นเวทีมาด้วยเท้าเปล่า
ก็แอบตกใจหวั่นๆอยู่นิดๆครับหวั่นๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอร่างนั้นมาก่อนใช่นอกจากในซีรีส์แล้ว <laughs> ร่างไหนก็เป็นอีกร่างหนึ่ง
พี่ งานสังสรรค์บริษัท
เออมัน
บอก
มันต้องปล่อยมันต้องปล่อย
พี่ถาก็เท้าเปล่าได้
เออ
พี่ถาก็เท้าเปล่าได้แต่เขาแค่ เออ เขาแค่ต้องเก็บเก็บทรงนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างพวกผมอาจจะไม่ต้องเก็บแล้ว ไอ้ว่าซีอาจจะเท้าเปล่าก็ได้อยู่นะนะเพราะเขาถ่ายไม่ติด
ไม่ภาพภาพไม่หลุดนะภาพไม่หลุดนะภาพไม่หลุด ครับผม
จังหวะเดียวกัน
เพลงคือเพลง Happy Birthday มันจะจบแล้วไงพี่
เออ
ผมโต้ไปมันไม่ทันแล้วไง
เออ
มันก็ต้องขึ้นแล้ว
จะจำได้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรไปบ้างหรือว่ามาเห็นที่หลัง
ได้พี่จะให้ผม repeat ผมก็ยังทำได้แต่ สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยดิน่าเสียดายเนาะ
อ่ะแล้วพูดถึงก่อนที่แบบว่าอาสุดท้ายแล้วมีเสียงเรือผิดเราจากคุณฟอสหน้าเวที
อืม
ไม่มีอะไรครับก็เล่นไปตามน้ำครับ
ใช่
ตกใจไหมน้องพี
ไม่ตกใจครับเฉยๆครับผมเฉยๆอยู่แล้วเฉยๆใช่ ครับผม
เสร็จพอดีโอเคครับโอเคครับ
อ่า โอเคครับ ยังไงก็
ฝากละครแบบนี้
ยังไงก็ขอฝากทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็จะ on ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แบบ uncut เลยทางวิวนะครับสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากอีกงานหนึ่งนะครับผมก็เป็นเอ่อ
อ่าครับผม
My Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party นะครับ
Lucky in Love ครับผม
ก็จะจัดตรงกับวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วแต่ตรงกับ Final อี พี
ใช่ครับผม
ครับผมที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปินะครับเดี๋ยวจะขายบัตรวันที่เจ็ดกันยายนนี้แล้วนะครับก็
เจ็ดกันยายนนี้ใช่ครับผม
รอรอกันที่หน้าคอมพิวเตอร์ให้ดีๆ
ใช่ครับ ก็สามารถกดบัตรกันได้นะครับ ที่ทางทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เวลาสิบโมงตรงเวลาเจ็ด เจ็ดกันยายนเอ้ยวันที่เจ็ดกันยายนครับผม
วันที่เจ็ดกันยาครับครับผมแล้วสุดท้ายนะครับฝาก
ฝากด้วย
POPMART ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ท้ายที่ขอคาถาอะไรค่ะฝาก
ครับ
ครับ
บัตร
โอ้ยผมว่าแม่แม่กดกันได้อยู่แล้วครับ ไม่น่าห่วง มือไวกันอยู่แล้ว ไว้ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว
ล่าสุดก็ให้หวยไปแล้ว
เออ
หลักฐานนี่ต้องไปหากันเอง
<laughs>
เอาเงินถูกหวยแหละมาซื้อบัตรนี่เอาเงินถูกหวยมาซื้อบัตร ผมไม่ได้ซื้อ
เออ
แล้วออกออกซื้อนะออกซื้อ อะไรนะครับ
ไว้ออกเลยเหรอ
ออกออก
ใช่ออกอายุผมไงอายุผม
อายุเขาอายุเขา สามหนึ่งสามหนึ่ง
เลยนะคะ